The Last Airbender เขาบอกว่า อี พี หนึ่งเนี่ย เหมือนหนังโรง อี พี สอง สาม หลังจากนั้นเป็นต้นไปเหมือนหนังแฟนตาซีช่องเจ็ด เป็นยังไงอ่ะ
ก็มีทั้งส่วนที่โอเคและส่วนที่ไม่โอเคแล้วกันนะสำหรับ Avatar The Last Airbender เวอร์ชัน Live Action ของ Netflix แล้วกัน
อืม
ที่ดัดแปลงมาจาก แอนิเมชั่น ที่ก็ถือว่าดังมากนะ ถึงจะมี สาม ซีซั่นก็ตามนะ แต่ว่ามันเหมือนสร้างฐานแฟนไว้เยอะ แล้วก็ค่อยๆดังอ่ะ มีแฟนคลับเดนตายเยอะมากแล้วกันสำหรับ Avatar นะ แล้วก็ตัวอย่างหรืออะไรที่ออกมาเนี่ย คนก็คาดหวังว่าการที่ Netflix เอามาทำเป็นซีรีส์เนี่ย น่าจะตอบสนองแฟนพันธุ์แท้ได้ดี เพราะยิ่งยุคหลังๆที่ Netflix ดัดแปลง แอนิเมชั่น ขึ้นมาเป็น Live Action เนี่ยมันทำได้ดีหลายเรื่อง เรื่องนี้ก็เลยคาดหวังแล้วกัน
อืม
แล้วตัวเนื้อเรื่องของ Avatar เองมันก็ตรงไปตรงมาไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอ่ะ ถ้าทำได้เหมือน แอนิเมชั่น ก็สนุกแล้วอ่ะ
อืม
แต่ก็กลายเป็นว่าเออมันก็มีดีและมีข้อเสียอยู่ในตัว
ตอนนี้เป็นซีรีส์ถูกไหม
เป็นซีรีส์ ตอนนี้มีซีซั่นเดียวที่เป็น Live Action นะ
อ๋อ
มีแค่แปดตอนด้วย แต่แปดตอนเนี่ยมันเป็นการสรุปความจาก แอนิเมชั่น หนึ่งซีซั่น ตัว แอนิเมชั่น เนี่ย The Last Airbender เองมีสามซีซั่นจบเลย เนื้อเรื่องจบบริบูรณ์ แล้วก็มีภาคต่อ ซึ่งเป็นอีกรุ่นหนึ่ง เป็นลูกหลาน เนื้อเรื่องเกี่ยวกัน แต่ว่าคนละยุคสมัยกัน ก็สนุกเหมือนกัน จบไปทั้งสองซีรีส์แล้ว ตัวหนังเองก็มีเคยเอามาทำไปแล้วหนึ่งเวอร์ชั่นที่ เอ็ม Night สร้างไว้เมื่อหลายปีก่อน คราวนี้มาถึงเนื้อเรื่องนิดนึงแล้วกัน เนื้อเรื่องมันก็เล่าถึงโลกที่ปกครองโดยสี่เผ่าพันธุ์แล้วกันนะ ที่ใช้ชีวิตยึดถือตามธาตุดิน น้ำ ลม ไฟเนี่ย เป็นตัวกำหนดตัวตนของแต่ละเผ่าพันธุ์ ซึ่งโลกเนี่ยก็อยู่กันอย่างสงบสุข ไม่มีความขัดแย้ง เพราะว่ารักษาสมดุลซึ่งกันและกัน โดยมีตำแหน่งของอวตารนี่แหละ ที่จะเป็นผู้ที่สามารถที่จะเชี่ยวชาญกับการควบคุมธาตุทั้งสี่
อืม
เป็นคนคอยรักษาความสงบ ถ้าเกิดความขัดแย้งกันเนี่ย คนที่มีตำแหน่งอวตารนี่แหละ จะคอยจัดการกับความขัดแย้งทั้งหลายไป โดยตำแหน่งเนี้ยจะสืบทอดกันโดยการกลับชาติมาเกิดอะ ถ้าสมมติว่าคนที่เป็นอวตารคนหนึ่งเสียชีวิตไปเนี่ย ต้องรอให้เขากลับมาเกิดในชนเผ่าอื่น ซึ่งจะวนไปเรื่อยๆในสี่เผ่าพันธุ์ ในสี่ธาตุนี้แหละ
อือฮึ
จากคนที่เคยเป็นธาตุไฟก็ไปเป็นธาตุน้ำ ธาตุน้ำเป็นธาตุลม ธาตุลมเป็นธาตุดิน วนไปเรื่อยๆ เนื้อเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อคนที่กลับมาเกิดเป็นอวตารเนี่ย ตอนนี้ยังอยู่ในวัยเด็ก ก็คือบทของแองนี่แหละ
อ่า
ซึ่งตอนนี้อยู่ในธาตุลม Airbender เป็นผู้ควบคุมลมได้
อ่า
แต่ตอนที่แองเนี่ยเริ่มจะมีความสามารถโผล่ขึ้นมาเนี่ย เริ่มจะมีพลังขึ้นมาเนี่ย เขาหวาดกลัวว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็เลยหนีออกไปจากชนเผ่าตัวเองหนีไปจากวัดแองนี่อยู่กับพวกกลุ่มที่เป็นพระแล้วกัน หนีออกไปขณะที่หนีออกไปเนี่ยกลุ่มธาตุไฟเนี่ยที่คิดการใหญ่อยากจะขึ้นครองโลกโดยที่วางแผนที่จะกำจัดคนธาตุลมให้หมดคนที่จะเกิดเป็นอวตารเนี่ยก็คือวางแผนจะฆ่าทิ้งทั้งเผ่าพันธุ์เลยเพื่อที่จะไม่ให้มีคนที่เป็นอวตารเกิดขึ้นจะตัดวงจรของคำว่าอวตารออกไปถ้าผู้สืบทอดตำแหน่งอวตารตายไปในตอนนี้ตำแหน่งอวตารจะหายไปแล้วความยิ่งใหญ่ก็จะตกอยู่ที่เผ่าไฟตลอดไป
ตัดวงจรอ่า อืม
แต่วันนั้นอ่ะวันที่ธาตุไฟไปถล่มธาตุลมเนี่ยแองหนีออกมาพอดีแล้วก็เกิดอุบัติเหตุแองเนี่ยก็โดนพายุพัดไปติดอยู่ในน้ำแข็งแล้วเผ่าพันธุ์ธาตุลมก็โดนกวาดล้างไปแล้วทุกคนก็คิดว่าเผ่าลมหายสาบสูญสิ้นสลายอวตารเลย
อ่า อ่า สูญพันธุ์ไปแล้ว
ใช่เวลาผ่านไปร้อยปีแองที่ติดอยู่ในน้ำแข็งเนี่ยไปได้รับการค้นพบโดยกลุ่มคนธาตุน้ำเด็กกลุ่มหนึ่งไปเจอเข้าแล้วก็ปลดปล่อยแองออกมาจากน้ำแข็งแล้วก็มารับรู้ว่าโลกเปลี่ยนไปแล้วร้อยปีนี่โดนธาตุไฟครอบครอง
อ๋อ อ่า
กลายเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายชนเผ่าอื่นโดนรังแกโดนทำลายล้างไปเยอะแองที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็เลยต้องมากลับมาทำหน้าที่เป็นอวตารเพื่อจะรักษาสมดุลให้กับโลกที่มันขาดสมดุลตอนนี้อยู่
อืม
แต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังเป็นเด็กอยู่ก็พลังที่เขามีอยู่ก็ยังควบคุมธาตุทั้งสี่ไม่ได้ยังไม่เก่งอะพูดง่ายๆการเดินทางจะเกิดขึ้นเพื่อจะเรียนรู้และลุกขึ้นต่อสู้กับธาตุไฟให้ได้นี่คือเนื้อเรื่องของ Avatar The Last Airbender
อืม
มาถึงข้อดีก่อนแล้วกันข้อดีของซีรีส์ตัวนี้นะคือสิ่งที่มันยึดมาจากแอนิเมชันทำได้หมดงานดีไซน์
อืม
character ถอดแบบมา work ตัวละครบางตัวนี่พูดได้ง่ายว่าเป๊ะมาก
เหมือนเลย
<laughs> เหมือนเลยเหมือนเลยอะไรเงี้ยงานดีไซน์ฉากทุกอย่างทำได้ดีหมดแอคชั่นทำได้ดีนี่คือข้อผิดพลาดของ M. Night ที่ไม่สามารถจะตีความฉากแอคชั่นของการใช้พลังนี่แหละการแปลธาตุต่างๆเนี่ยให้สนุกได้อะ M. Night ทำพลาดอย่างรุนแรงฉากต่อสู้ที่ใช้ธาตุลมใช้ธาตุไฟต่อสู้ซึ่งงานดีไซน์มันมีอยู่ในแอนิเมชันอยู่แล้ว
อืม
ตัว live action ตัวเนี้ยเพิ่มดีกรีของฉากแอคชั่นเหล่านี้สนุกมากขึ้นความรุนแรงมันมีฉากโหดๆฉากที่แบบไฟลุกไฟท่วมไฟฆ่ากันเนี่ยเหมือนกับไม่ใช่การ์ตูนเด็กเลยล่ะซึ่งตัว live action นี้ทำได้ถือว่า work สองส่วนนี้นะข้อเสียการเป็นแปดตอนเนี่ยกลายเป็นข้อเสีย
อ้าว หมายถึงต้องมีเพิ่มเหรอ
ถูกต้องจากยี่สิบตอนน่ะเหลือแปดตอนแล้วมันรวบรัดแต่เป็นการรวบรัดที่ไม่ดี
อืม
เพราะว่า ในซีรีส์เนี่ยการเดินทางเนี่ยสำคัญ เพราะว่าทุกเมืองที่ตัวละครหยุดไปผจญภัยเนี่ยมันเกิดเนื้อเรื่องและมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มตัวละครที่เดินทางไปด้วยกันเนี่ยทั้งซ็อกกาแองและก็คาทาร่าเนี่ยมันสร้างความผูกพันให้ตัวละครมันเข้าใจกันมากขึ้น เป็นความผูกพันเลยล่ะเป็นครอบครัวเป็นคนรักเป็นพี่เป็นน้องทุกอย่างมันเกิดจากการเดินทางตอนนี้พอมันเหลือแปดตอนเนี่ยมันจับแต่เหตุการณ์เด่นเหตุการณ์หลักๆจากซีรีส์อ่ะแต่ว่าความสัมพันธ์ไม่ไป
อืม อืม
มันเลยรู้สึกว่าเหมือนก้าวกระโดดอ่ะจากวันที่รู้จักกันไปถึงวันที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะที่สามารถยอมตายเพื่อเพื่อนได้อ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่มีพัฒนาการที่น่าเชื่อถือมากพอ
อืม
นั่นคือจุดสำคัญที่คุณเดินทางมายี่สิบตอนเมื่อก่อนนะ
อืม
แล้วทุกเหตุการณ์มันสร้างความผูกพันมีขั้นมีตอนคาทาร่าเริ่มรู้จักแองมากขึ้นแองเองจากที่เป็นเด็กที่แบบไม่อยากจะรับผิดชอบอะไรทั้งนั้นผมยังเป็นเด็กอยู่ผมไม่ใช่ผู้ปลดปล่อยผมไม่ใช่ผู้ถูกเลือกผมไม่ใช่อวตารคุณอย่ามายัดตำแหน่งอย่างนี้ให้ผม
อืม
ผมรับไม่ได้ผมยังเป็นเด็กอยู่แล้วแองค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆอ่ะนี่คือในซีรีส์นะในแอนิเมชันเป็นอย่างนั้นค่อยๆโตเห็นชัดเจนมากแองเริ่มรู้ตัวว่าควรจะทำตัวยังไงควรจะรับผิดชอบมากขึ้นต้องเรียนรู้ควรจะต้องเก่งได้แล้วอ่ะเพื่อผู้อื่นอ่ะนั่นคือความรับผิดชอบในตำแหน่งอวตารแต่ไอ้แปดตอนเนี้ยของ live action เนี่ยแองยังเป็นเหมือนเดิมหนึ่งกับแปดเหมือนเดิม
ไม่ไปไหน
เหมือนเพิ่งคิดได้อะตอนจบอะ
อา ๆ ๆ
ถ้านับว่าเป็นซีซั่นหนึ่งอะเป็นซีซั่นหนึ่งที่โอเคในฐานะที่ตัวละครเพิ่งมาถึงจุดเปลี่ยน
อืม
แต่เรารู้สึกว่าพอมันเป็นอย่างเงี้ยความรู้สึกเดิมที่เคยมีว่าเองพัฒนาตัวเองทางด้านจิตใจทางด้านพลังทางด้านความเป็นอวตารของเขาอะมันไม่เกิดขึ้นกับซีรีส์แล้วกันแต่สำหรับเราเรามองข้ามเลยนะเพราะว่าเราก็ไปเก็บรายละเอียดกับอย่างอื่นที่มันสร้างจินตนาการให้มันเป็นภาพจริงขึ้นมาซึ่งมันสนุกตรงนั้น
อืม
จากแอคชั่นการใช้พลังเนี่ยมันยังทำได้ดีอยู่แต่จุดอ่อนคือเนื้อเรื่อง
อย่างที่เขาบอกกันจริง ๆ ใช่ไหม คือเนื้อเรื่องเลยใช่ไหม?
ช่วงกลางนี่ถือว่าโหวงเลยนะมันเหมือนมีบางช่วงแล้วกันที่โฟกัสผิดที่ในความรู้สึกเรานะเพราะว่าเราเนี่ยชอบแอนิเมชันมากนะตัวซีรีส์ที่เป็นแอนิเมชันนี่สนุกมากยังดูอยู่บ่อยๆเลยย้อนกลับไปดูบ่อยๆ
อืม อืม อา
เพราะมันมีอยู่ใน Netflix ซึ่งเรารู้สึกว่า moment ที่มันดัดแปลงมาบาง moment เลือกมาดีแล้ว
อืม
แต่มันก็มี moment ที่เลือกพลาดเหมือนกันที่ทำให้การติดตามตัวละครเนี่ยมันไม่น่าติดตามเท่าไหร่แองในส่วนหนึ่งแล้วนะที่เราบอกว่าไม่ได้พัฒนาตอนที่หนึ่งกับตอนที่แปดถ้าจะเหมือนเดิมขณะที่ซ็อกก้าเนี่ยมันเหมือนไฮไลท์ชีวิตเลยอะ moment นี้ในแอนิเมชันคือสำคัญหยิบมาเป็นก้อน moment นี้สำคัญเป็นก้อนคนที่รอดตัวที่สุดคือคาตาร่า
อืม
เพราะว่าบทเนี้ยมันเหมือนเป็นแกนของตัวแอนิเมชันอยู่แล้วที่ทำให้คนดูเนี่ยติดตามภารกิจได้คือแองเนี่ยลูกผีลูกคนไงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเพราะว่าเขาอยู่ในฐานะที่ยังค้นพบตัวเองไม่เจอ
อืม
แต่ว่าระหว่างทางก็พัฒนาไปนะ แต่คนที่แน่วแน่ที่สุดในการเดินทางในการพัฒนาตัวละครเนี่ยคือคาทาร่า
อ่า
แล้วตัวซีรีส์ตัว Netflix เนี่ยตัว Live Action เนี่ยก็ทำได้ระดับหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือคาทาร่า คนอื่นแม้แต่แองเองอะกลายเป็นตัวประกอบของซีรีส์นี้ไป
ไม่ชัด ผมเข้าใจนะ เหมือนแบบว่าเก็บความเปลี่ยนแปลงไว้ท้ายสุด หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ย คือผมว่าท่าพวกนี้มันก็นะ
ใช่ใช่
แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอยากปรับให้เข้ากับความเป็นซีรีส์หรือเปล่าที่ต้องทิ้งอะไรตอนสุดท้าย แล้วก็
อืม
ให้เรารู้สึกว่า โอ้เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย ซึ่งไม่รู้ว่าคนที่เคยดูไปก่อนนะนะ จะติดไหม หรือว่าคนที่ไม่เคยดูเลย แล้วหนังมันไปอย่างนี้ด้วยการไปจบที่ตรงเหมือนบรรลุตอนท้ายอะไรเงี้ย แต่ว่าให้ไปต่อเอาอะไรเงี้ย ความรู้สึกมันเหมือนกันไหมระหว่างที่คนที่เคยดูมากับคนที่ไม่เคยดูมาอะไรเงี้ย
เราว่าไม่เหมือนกันนะ เราว่าคนที่ไม่เคยดูแอนิเมชันมาก่อนอาจจะมีปัญหาเยอะ เพราะมันรู้สึกว่าเนื้อเรื่องพัฒนาการตัวละครมันไม่มีที่มาที่ไปชัดเจนน่ะ
อ่า
ซึ่ง detail มันสำคัญที่จะทำให้เห็นว่าตัวละครผูกพันกันยังไง โดยเฉพาะสามตัวเนี้ยสามตัวหลักเนี่ย มันต้องกลายเป็นเพื่อนตายกันเลยอ่ะ
อ่า
แต่ว่าความรู้สึกตอนที่ดูแปดตอนของ Live Action เนี่ยมันไม่เกิดขึ้น มันได้แต่ความสนุกยิบย่อย
อืม
มันได้แต่ moment ของเรียกว่าอะไรเอาใจแฟนคลับอะ
อ่า
แต่ว่าเรายังมองว่าถ้าเป็นคนที่ไม่เคยดูแอนิเมชันมาก่อน ก็อาจจะแบบ เอ๊ะมันรู้สึกกันอย่างนี้เลยเหรอ แค่รู้จักกันวันเดียว รู้จักกันอาทิตย์เดียว รู้จักกันเดือนเดียว เดินทางกันไปแค่นี้ คุณสนิทกันขนาดนี้แล้วเหรอ
อ่า
มันรู้สึกได้เลยว่ามันไม่มีระดับขั้นที่มันน่าเชื่อถือมากพอในความสัมพันธ์นะ
อ่า อ่า
แต่เหตุการณ์ที่เลือกมา มองว่าเกือบจะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นไฮไลท์ที่ดี หลายๆส่วนนะ
แอคชั่นมันไหมดูคนดูเอาแอคชั่น
แต่ว่า อันนี้ยังได้อยู่นะ คือถ้าเทียบกันกับยูยูฮาคุโชเนี่ย มัน level up จากตัวการ์ตูน จากตัวแอนิเมะไปไกลมากจนแบบโอ้ยนี่มันเป็นหนังแอคชั่นแทบจะเป็น The Raid แล้วอย่างที่เราคุยกัน
อืม
อันเนี้ยยังไม่ถึงระดับนั้น แต่คุณสามารถทำให้ภาพในหัวของคนดูแอนิเมชันน่ะเป็นจริงได้ ไม่พลาดอ่ะ ไม่ได้เพิ่มดีกรีเยอะเกินจนแบบเป็นหนังเรื่องอื่น แต่ทำให้สิ่งที่คนดูเคยคิดว่านั่นคือ พูดง่ายว่ามันคือ storyboard อะ
อ่า
แล้วคุณทำให้ storyboard เป็นจริงได้
เออ
ถือว่า work แอคชั่นถือว่า work อยู่ สิ่งที่น่านับถือที่สุดก็คืองานดีไซน์ ฉาก
อืม
บ้านเมือง ปราสาท เกาะ สัตว์ประหลาด ทุกอย่าง เป๊ะ
อืม
และทำสวยด้วย ทำเนียนด้วยเนื้อเรื่องอย่างเดียวที่พลาดนะ
อืม
เนื้อเรื่องอย่างเดียว ยังคิดอยู่เลยว่าถ้ามันเอาสัก สิบสอง ตอนหรือสัก สิบห้า ตอนน่ะ จะ work มากเลยนะ
อืม
ตัวแอนิเมชันเองเนี่ยเราก็ยังมองว่าบางตอนมันก็ยืดเยื้อเกินไป บางตอนมันก็เล่นไป ด้วยสไตล์ของแอนิเมชันซีรีส์นะ ยี่สิบ ตอนเนี่ย สังเกตได้เลยว่าบางตอนมันเกิดจากการที่การ์ตูนมันดังมากแล้วมีเล่นน่ะ
อืม
มีภารกิจเสริมที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักก็มีอ่ะ เหมือนดราก้อนบอลน่ะ ถ้าใครเคยดูดราก้อนบอลที่เป็นตอนอ่ะ เป็นอย่างนั้นเลย
อ่า
เนื้อหาที่มันเป็นเส้นเรื่องจริงๆ รวบรัดใจความน่ะ มันสามารถย่นย่อได้ เรายังรู้สึกได้ไงที่บอกว่า ยี่สิบ ตอนนั้นน่ะ น่าจะเหลือสัก สิบห้า หรือ สิบสอง ตอนด้วยซ้ำ
อืม
มันควรจะเป็นอย่างนั้นกับตัว live action ไง แต่ว่าพอมันเหลือ แปด ตอนเนี่ย เรารู้สึกว่ามันน้อยไป น้อยไม่พอ มันไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ตัวละครให้คนดูเชื่อได้ว่ากลุ่มคนนี้เดินทางมาแล้ว แล้วเป็นเพื่อนกัน แค่นั้นเอง
อืม ถ้าให้เลือก ระหว่างดูเวอร์ชั่นซีรีส์กับเวอร์ชันแอนิเมชั่น
ยังแนะนำให้ดูแอนิเมชันนะ
อ่าอ่า
พูดตรงๆนะ เรายังรู้สึกแอนิเมชันสนุกกว่าตัวนี้นะ
อืมอืม
มันไม่เหมือนกับวันพีซตอนที่เรารีวิววันพีซกัน วันพีซเนี่ย มันก็โอเค แต่มันมีจุดด้อย แต่ว่าการดัดแปลง การหยิบเนื้อเรื่องมาเรารู้สึกพอไหว
อ่า
อ่า ดูแอนิเมชันบางทีมันก็นานไปยาวไปหลายตอนเกินไป วันพีซสรุปให้ ที่เป็น
อ่า
live action โอเค ยูยูเนี่ยแนะนำให้ดูตัว live action เลย
อืม
สรุปสั้นกระชับได้ใจความ แอคชั่นมันเวอร์
อืม
ผ่านเลย เรื่องนี้ แอนิเมชันยี่สิบ ตอน แต่เป็นตอนละ ยี่สิบ นาทีอะ
อ่าไปตรงนั้นดีกว่า
สั้น ใช่ มันก็สั้นกระชับอยู่แล้วอะ แล้ว สามซีซั่นอะไม่เยอะ
อืม
ไม่เยอะจริงๆ
เออเออ ให้คะแนน
เรามองว่ายังโอเคอยู่นะ มีหลายๆองค์ประกอบที่ถือว่าสร้างสรรค์ แต่ก็มีจุดอ่อนที่น่าเสียดายแล้วกัน ในมุมมองที่ว่ายุคหลังที่ Netflix แทบจะ ได้ใจแฟนคลับบ่อยๆนะ อย่าง One Piece เองเนี่ยถึงจะ แหมไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่มีบางส่วนที่เชิดชู ยูยูนี่โดนใจมาก อันเนี้ยถือเป็นตัว drop แล้วกัน ถ้าเทียบอย่างนั้นนะ ถ้าเทียบกับว่ายุคหลังๆก็มองว่ามีข้อผิดพลาดเยอะกว่าข้อดี
อืม
แต่ก็ยัง work กว่าเวอร์ชั่นของ M. Night นะ
โอ้โห พี่มาโนด
<laughs> จริงๆ เรามองว่าหลายส่วนหลายอย่างคือไอเดียเขาโอเค ไอเดียเขาดี เนื้อเรื่องก็เหมือนกันนะ เล่าเรื่องแบบเป๊ะๆเหมือนกันนะ แต่ว่าวิธีการนำเสนอแล้วกันนะ ของ M. Night เนี่ยมันมีเรียกว่า ความขัดข้องเคืองใจกับแฟนคลับมาก
อืม
ๆ เรื่องนักแสดงเนี่ยหลักสำคัญใจความหลักเลยนะ
อืม
นักแสดงเวอร์ชั่นของ M. Night เนี่ยไม่ตรงปกกับแอนิเมชันแบบ
ที่สุดเลยเหรอ
ขาดลอยมาก เข้าใจได้ว่าเป็นดาราดัง แต่ว่าคือมันมีภาพจำอะสำหรับแอนิเมชันมันก็เลยอาจจะผิดแผนไปหน่อย แล้วก็งานดีไซน์การต่อสู้ ฉากต่อสู้ทั้งหลายแหล่เนี่ยของ M. Night เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนเลยล่ะ ที่ไม่สามารถจะต่อเติมจินตนาการได้ อันเนี้ยถือเป็นจุดเด่นที่ทำได้ พลาดแค่เนื้อเรื่องที่ผูก หรือสรุปใจความได้ไม่คมอะ แค่นั้นเอง
อ่า
โดยภาพรวมแล้วยังถือว่าถูกใจมากกว่านะ
อืม
ถูกใจมากกว่าขัดใจนะ ขอสรุปให้ว่าให้ที่ เจ็ด คะแนนแล้วกัน นี่เป็นคะแนนจากคนที่ชอบแอนิเมชันมากกว่านะ
อ่า
การมาดูเนี่ยเป็นแค่การต่อยอดเพียงเล็กน้อย แค่ทำให้ภาพวาดเหล่านั้นมีชีวิตขึ้นนิดนึงอ่ะ
อ่าอ่ายังหวังให้มีซีซั่นสองเร็วๆไหมหรือว่ายังไม่ได้กระตุ้นให้อยากดูขนาดนั้น
อยากให้มีซีซั่นสองนะ แต่ว่าหวังว่านะ หวังว่าหนังมันจะสามารถจับอารมณ์แบบที่แอนิเมชันทำได้อะให้มากกว่านี้แล้วกัน ยังรู้สึกว่าเนื้อเรื่อง เรียกว่ามันยังหลวมๆอยู่อะ เรายังมองว่าถ้าคนที่ไม่เคยดูแอนิเมชันอะ โลกที่ live action ทำได้ไม่น่าลุ่มหลง ถึงแม้ว่าตอนที่หนึ่งของ live action จะยิ่งใหญ่อลังการสนุกก็ตามอะ แต่ lost ได้ ดูไปเจอตอนที่สามตอนที่สี่เนี่ย อาจจะเลิกดู
อืม
ดูไม่ถึงตอนที่แปดก็ได้นะ แต่แอนิเมชันไม่เป็นอย่างนั้น แอนิเมชันยิ่งดูยิ่งติด
อืม
ตัวละครหน้าตามากขึ้น น่าสนใจมากขึ้น แล้วภารกิจสำคัญมากขึ้น มีความพัฒนาการตรงเนี้ยที่คอยจับใจคนดูตอนที่ดูแอนิเมชันได้ตลอดทั้งสามซีซั่นนะ แต่ตอนนี้นะ live action ยังทำไม่ได้
นี่เป็นทั้งหมดที่พูดถึง Avatar The Last Airbender ใครที่อยากลองไปลองที่ Netflix แล้วกัน ฟังรีวิวไปแล้วคิดเห็นยังไง ชอบไม่ชอบบอกกันมาได้ทั้งสองช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search ดี ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็เจอพวกเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือนเวลา Doc หนังอัพคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ